สวัสดีครับ วันนี้กลับมาเจอกับผมอีกแล้วกับครูรัฐหน้าโหดเนาะอ่าฮะก็เนื่องจากว่ามีคนคอมเมนต์มานะครับ อยากได้อ่าวิธีการถอยหลังเข้าซองนะครับ วันนี้ผมก็เลยคิดคอนเทนต์ออกก็เลย จะทำท่าสอบทั้งหมดให้เลยนะครับ ซึ่งอ่าโดยส่วนมากเนี่ยท่าสอบในการขอรับใบอนุญาตใบขับขี่รถนะฮะส่วนมาก เขาจะใช้ สาม ท่าสอบนะครับ โดยหลักๆเนี่ยก็จะมีการ ขับรถเทียบทางฟุตบาทโดยห่างจากฟุตบาทไม่เกิน ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ และการถอยหลังเข้าจอดช่องถอยหลังเข้าจอดช่องว่างทางด้านซ้ายนะครับ หรือที่เราเข้าใจกันว่าถอยหลังเข้าซองกันนั่นแหละนะฮะ ตรงนั้นและอีกท่าหนึ่งก็คือจะเป็นการเดินหน้าถอยหลังทางตรงนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาให้รายละเอียดทั้งหมดเลยแล้วกันนะครับอพอดีต้องขออภัยด้วยนะฮะพอดีช่วงนี้มีสถานการณ์เหตุการณ์โควิดเกิดขึ้นเนาะผมก็เลยไม่ได้อัดวิดีโอลงคลิปอะไรไว้ให้เลยนะครับ ก็น่าจะเป็นจากช่วงนี้ก็แล้วกันนะครับ ช่วงนี้ก็ต้องอัดวิดีโอคนเดียวก็ต้องขออภัยด้วยที่ภาพอาจจะออกมาไม่ไม่ค่อยสวยไม่ได้เหมือนกับสู้ อี พี แล้วแล้วไม่ได้นะครับ ต้องขออภัยไว้ด้วยก่อนนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะมาอธิบายท่าสอบไว้ให้เลยก็แล้วกันนะครับ ว่าท่าสอบเนี่ยสำคัญอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับ โดยผมจะทำให้อีกสาม อี พี เลยสำหรับวันนี้นะครับ ซึ่งเริ่มต้นจากการขับรถนะฮะขับรถเข้าท่าสอบให้นะครับ ท่าแรกที่ผมจะทำการขับรถให้เนี่ยก็คือ การเดินหน้าและถอยหลังในทางตรงนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยอ่ามันมีกฎอยู่นิดนึงก็คือโจทย์เนี่ยต้องการให้ผู้ขับขี่ขับรถเดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลังในทางตรงนะครับ โดยที่ไม่มีการชนเสานะฮะและจะไม่มีการหยุดยกเว้นแต่ในจุดที่กำหนดเพื่อทำการถอยเท่านั้นนะครับ เรามาดูการรายละเอียดและเทคนิคทั้งหมดนะครับที่ผมมีอยู่หรือที่ผมใช้เป็นประจำนะครับสำหรับในการสอนนักเรียนเนี่ยมีอะไรบ้างเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ขั้นตอนนะครับ เวลาขึ้นมาแล้ว อันนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับ ก็คือรายละเอียดของอ่าเมื่อขึ้นมาแล้วนะครับ การปรับกระจกตรงนี้มีผลแน่นอนนะครับ การจับพวงมาลัยนะครับ ซึ่งอ่าท่าสอบพวกนี้มันจะมีการใช้ท่าของ fix hand เข้ามาด้วยเนาะถ้าใครยังไม่ได้ดูอะไรยังไงก็ไปดูจากอ่า อี พี เก่าได้นะครับ ผมบอกรายละเอียดไว้ให้หมดแล้วนะครับ ว่ามีอะไรยังไงบ้างเนาะอ่าต่อไปนะครับ ขึ้นมาแล้วนะครับทำการปรับเบาะปรับกระจกอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายท่าสอบให้ฟังนะครับ ว่ามันเป็นยังไงบ้างรายละเอียดของท่าสอบมีอะไรบ้าง ซึ่งก่อนที่เราจะขับเนี่ยเราต้องรู้จักลักษณะของท่าสอบก่อนนะครับ ซึ่งมันจะช่วยได้เยอะมากเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับ ซึ่งท่าสอบท่าแรกที่ผมจะ นำมาเสนอในวันนี้นะฮะก็คือการขับรถเดินหน้าและถอยหลังนะครับในทางตรงนะครับ ซึ่งเรามาดูรายละเอียดของท่าสอบกันหน่อยนะครับ ซึ่งมันจะช่วยทำให้การขับขี่เนี่ยง่ายขึ้นนะฮะเรามาดูกันนะท่าสอบนี้นะครับ โดยส่วนมากเนี่ยมันจะมีความกว้างอยู่ประมาณ สองจุดห้า เมตรนะครับ ซึ่งเราจะใช้กับรถทุกขนาดเนาะ แล้วมันจะมีเสานะครับ วางกันเรียงกันอยู่เป็นแนวตรงแบบนี้นะครับ ซึ่งความยาวของเสาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตรนะครับ ความห่างระหว่างเสานะครับ จะอยู่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับ หัวใจสำคัญนะท่าสอบตรงนี้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมาบอกให้นะครับ ซึ่งอ่าเราจะเริ่มต้นด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นรถแป๊บหนึ่ง อ่า ผมแบ่งเป็นปัจจัยง่ายๆเลยนะครับ ปัจจัยง่ายๆเลย ซึ่งเมื่อขึ้นท่าสอบเนี่ย เข้าท่าสอบนะครับ มีอะไรบ้าง หัวใจสำคัญหลักก็คือหนึ่ง เรื่องของอ่าความเร็วนะครับ ความเร็วที่ใช้ไม่ต้องเร็วมากนะครับ ผมแนะนำเพราะยิ่งถ้าเราขับเร็วมากเท่าไหร่เนี่ย มันทำให้อ่าการคิดวิเคราะห์ของเราเนี่ยมันต้องเร็วตามแล้วนะฮะแล้วมันแก้ยากนะ มันแก้ยากในที่นี้หมายความว่ามัน อ่าเวลาในกรณีผิดพลาดมาเนี่ยเราจะแก้ไขมันได้ยากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นค่อยๆขับจะดีกว่านะครับ ส่วนเรื่องพวงมาลัยอย่างที่ผมสอนไปนะครับท่า fix นะครับใช้ท่า fix hand เนี่ยมันจะช่วยได้เยอะเลยฮะท่า fix hand เนาะการจับนะครับ การหมุนพวงมาลัยอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ อ่าโอ้ เพื่อนๆพร้อมไหมฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตวิธีการขับในรถให้ดูก่อนนะครับ พร้อมกับดูสนามไปคร่าวๆเนาะพอเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะออกไปอ่าให้ดูมุมข้างนอกนะครับ เวลาขับเนี่ยลักษณะรถจะเป็นอย่างไรนะ โอเค พร้อมรอสักครู่ครับ อ่ะโอเคครับ ก่อนที่จะขับรถนะ ผมขอให้มองมองสักครู่นะครับ สมมุติว่าในกระดาษแผ่นนี้นะครับ จุดที่เป็นสีขาวตรงนี้นะครับ ซึ่งมันจำลองมาจากอ่าเสาสองข้างนะครับ สีขาวแดงที่ในท่าสอบนะครับ ส่วนกระดาษที่เป็นรูปรถเนี่ย สมมุติว่าเป็นรถก็แล้วกันนะครับ เรามาดูรายละเอียดนะครับ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญเล็กน้อยนะฮะ เรามาดูกันว่ามันสำคัญยังไง ในกรณีถ้าขับรถเดินหน้านะครับ ส่วนสำคัญก็คือหน้ารถนะครับ ก็คือส่วนบริเวณนี้นะฮะ ถ้าขับรถไปแล้วเกิดหน้ารถชิดไปทางขวานะครับ หรือเบี่ยงไปทางขวา ซึ่งมันทำให้ใกล้เสานะฮะ เราต้องแก้พวงมาลัยไปทางซ้ายนะครับ แต่ถ้าในกรณีเราขับรถไปแล้วรถมันเบี่ยงไปทางซ้าย เราต้องแก้พวงมาลัยทางขวานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเดินหน้าเนี่ยสำคัญจริงๆก็คือเมื่อรถอยู่ตรงกลางแล้ว control พวงมาลัยให้ตรงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะมาขับรถให้ดูนะ ผมจะมาขับรถให้ดูแล้วเรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ จะใช้ได้ผลจริงหรือเปล่านะฮะ อ่าโอเคครับ ตอนนี้ผมเตรียมพร้อมนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมต้องขอโทษทีนะฮะที่พอดีมุมมันเป็นอย่างนี้ ผมอยากให้เห็นมือในการ control พวงมาลัยของผมด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เมื่อตั้งลำและเดินหน้าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ปั๊บ เมื่อไหลเข้าไปนะฮะ พยายามตั้งรถให้อยู่ในแนวตรงนะครับ แต่พอเรามองไปแล้ว เมื่อรถหลักการมองคือมองให้ไกลนะฮะ ถ้าเริ่มรู้สึกว่ารถมันชิดด้านใดด้านหนึ่งให้แก้ไปฝั่งตรงข้ามครับ มันจะง่ายขึ้น สมมุติตอนนี้รถมันไหลออกมาทางซ้ายนะฮะ ผมแก้พวงมาลัยมาทางขวาครับ นี่จะเป็นท่าลักษณะของ fix hand โดยไม่เกินของ fix hand นะครับ พอไหลเข้ามาโอเคประมาณนี้หยุด เยี่ยม แบบนี้คือผ่านนะครับ เดี๋ยวผมจะพาออกไปดูแนวข้างนอกด้วยว่าลักษณะแนวข้างนอกในการขับรถมันจะยากหรือง่ายขนาดไหนนะ ต่อไปมันจะเป็นวิธีการถอยหลัง ซึ่งการถอยหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นจุดมองที่ค่อนข้างสำคัญ เดี๋ยวผมจะอธิบายในแนวของอ่าเป็นรูปรถกระดาษเหมือนเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้วจะขับให้ดูอีกทีหนึ่งนะฮะ เรามาดูกันครับ อ่ะโอเคครับ ต่อไปดูในนี้นะครับ เป็นรูปรถกระดาษนิดนึง ผมต้องขออภัยนะครับ ที่ไม่ได้เตรียมของมาไว้ให้สำหรับการเข้าใจมากนักนะครับ แต่ผมหาได้แค่นี้ อ่ะโอเค ต่อไปนะครับ เวลาถอยหลังเนี่ยหลักการง่ายๆเหมือนกันครับ เวลาถอยหลังก็จะเป็นส่วนด้านท้ายของรถนะครับ ที่จะเป็นส่วนนำ ถ้าเวลาเราถอยแล้วรู้สึกท้ายรถมันชิดไปทางขวานะครับ ให้แก้พวงมาลัยมาทางซ้าย หรือเมื่อถอยหลังมาแล้วพวงมาลัยอ่าท้ายรถชิดไปทางซ้าย ให้แก้พวงมาลัยไปทางขวานะครับ ซึ่งหัวใจสำคัญมันก็ต้องขึ้นอยู่กับมุมมองด้วยนะครับ หลักการมองนะครับ ตอนนี้เราจะมองมาที่กระจกมองข้างของเรานะครับ เราจะเห็นท้ายรถกับเสานะครับ เห็นไหมฮะ ถ้ามีสองข้างนะครับ ให้มองสลับกันนะครับ ถ้าเราถอยหลังไปแล้ว ท้ายรถชิดด้านซ้ายหรือด้านขวาให้แก้ไปอีกฝั่งหนึ่งทันทีนะครับ หลักการถอยง่าย ๆครับ ความเร็วช้านะครับ ความเร็วต่ำนะครับ จุดมองก็คือซ้ายขวานะครับ จะเสริมโดยการมองกระจกหลังก็ดีนะครับ เนาะก็แล้วแต่ตามความเหมาะสมนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเวลาถอยหลังอาการมันจะเป็นยังไงนะครับปั๊บอ่าเดี๋ยวผมจะสาธิตจากการขับตรงนี้ให้ดูเลยนะฮะตอนนี้ด้านขวาห่างนิดนึงนะครับ ด้านซ้ายลักษณะเป็นไงห่างนิดนึงเหมือนกันครับ พอดี ถ้าซ้ายขวาพอดีไม่ต้องแก้ครับ สามารถถอยได้เรื่อยๆครับ มองสลับกันไปสลับกันมาแบบนี้นะครับ มันจะทำให้ไม่ค่อยพะวงครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่เราติดมองกระจกแค่ด้านใดด้านหนึ่งครับ มันจะส่งผลแย่นะครับ ก็คือมันจะพะวงนั่นแหละเอาตรงๆนะครับ จะเป็นลักษณะแบบนี้ปั๊บเนี่ยถอยออกมาจากช่องเรียบร้อยครับ สวยงามมากครับ แค่นี้ครับผ่าน อ่ะโอเค ต่อไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมจากภายนอกนะครับ ว่าในการขับรถเดินหน้าแล้วก็ถอยหลังทางตรงเนี่ยมันช่วยอะไรได้บ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูมุมภายนอกกันนะครับ เวลาว่าถ้าผมขับมันจะเป็นยังไง เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า จากที่ดูการภายนอกแล้วรู้สึกเป็นไงบ้างครับ นี่แหละฮะคือเทคนิคง่ายๆเนาะเพราะฉะนั้นผมสรุปให้นะฮะท่าสอบท่าแรกเนี่ยควรที่จะใช้ความเร็วต่ำ นะครับ ส่วนการเดินหน้าเนี่ยคือหน้ารถมันเป็นส่วนนำอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยครับแนะนำว่าให้ใช้ท่า fix hand จะช่วยแก้ปัญหาได้เยอะนะฮะแล้วก็ส่วนการถอยหลัง การถอยหลังเนี่ยจะเป็นท้ายรถนะครับ หุยเหนื่อยมากเลย ท้ายรถจะเป็นส่วนนำนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการถอยหลังเนี่ยควรที่จะมองกระจกซ้ายและขวา ให้ดีนะฮะดูจุดท้ายรถด้วยว่ามันชิดด้านไหนแล้วแก้ให้ถูกต้องนะครับ ยังไงสำหรับวันนี้นะครับ อี พี ของท่าสอบเดินหน้าถอยหลังทางตรงเนี่ย ผมจะบันทึกไว้ให้แค่นี้ก็แล้วกัน แล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี ต่อไปนะครับ ซึ่งผมจะทำให้ต่อเลยก็จะเป็นท่าเทียบทางฟุตบาทนะครับ แล้วก็การถอยหลังเข้าซองในช่องว่างทางด้านซ้ายนะครับ แล้วเรามาเจอกันครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ